สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในช่วงกินเที่ยวทั่วไทยวันนี้นะคะนัดอยู่ที่ถนนคนเดินค่ะท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะคะเขามีการจัดกิจกรรมถนนคนเดินค่ะแบบนี้ทุกๆอาทิตย์เลยนะคะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงสินค้าค่ะเราไปชมบรรยากาศภายในงานดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
ในส่วนของเทศบาลรับผิดชอบอยู่นะครับก็มีการจัด สถานที่ให้กับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงเวทีในการแสดงนะครับรวมถึงการจัดระเบียบในการขายสินค้าซึ่งสินค้าที่เน้นในการ ขายบนถนนคนเดินนะครับเป็นสินค้าหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนะครับซึ่งเป็นสินค้าจากชุมชนจากกลุ่มต่างๆซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ดูแลอยู่นะครับก็ได้นำมาขายเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับโดยตอนหลังเราให้เริ่มขายตั้งแต่ช่วงตอนบ่ายเป็นต้นไปครับ กิจกรรมการแสดงครับกิจกรรมการแสดงของเราก็มีการแสดงของชุมชนต่างๆนะครับรวมทั้ง มีการนำจากหน่วยงานต่างๆที่มีการแสดงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเป็นการแสดงจากต่างประเทศนะครับที่มี ชาวบ้านนะครับ มาขอมาจัดนะครับเราก็ให้จัดครับกิจกรรมส่วนใหญ่เราเน้นในการแสดงศิลปะของพื้นบ้านนะครับอย่างเช่นการเล่นกลองตีกลองหรือการทำ ที่เกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีเก่าๆของเราครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเกือบจะสูญหายแต่ก็ได้มาพบเห็นในถนนคนเดินครับ อ๋อการนวดก็คือการนำสินค้าของชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและเป็นสินค้าที่ เป็นสินค้าที่เมื่อก่อนเขาทำขายกันในช่วง เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านมั่งเป็นสินค้าที่ทำมาจาก คนไทยสมัยก่อนอาจจะทำจากไม้ไผ่หรืออะไรเป็นของเล่นมั่งนะครับที่เป็น ของเดิมๆครับซึ่งเป็นสมัยเมื่อยี่สิบสามปีสามสิบปีที่แล้วซึ่งความเจริญยังไม่มาถึงนะครับนี่ก็เป็นสินค้าพวกนี้ครับที่อาหารอย่างที่ว่าบางทีไม่เคยได้กินเลยเมื่อตอนเด็กๆก็ได้กลับมากินอีกครั้งหนึ่งในบริเวณกาดมั่วครับถนนคนเดินแล้วก็จัดบนถนนท่าแพนะครับครับบนถนนท่าแพตั้งแต่บริเวณสี่แยกหลวงพุธครับจนถึงลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพครับเกิดจากเนื่องจากว่ามันเป็นศูนย์กลางนะครับและบริเวณถนนท่าแพก็ยังมีร้านขายของประเภทพื้นเมืองอยู่นะครับรวมทั้งมันเป็น เส้นทางที่นักท่องเที่ยวนะครับได้รู้จักและก็มีนักท่องเที่ยวเดินเส้นนี้มากเราก็จำเป็นจะต้องจัดบนเส้นนี้ครับ ก็คงจะต้องจัดไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่านี่มันเป็นนโยบายของทางจังหวัดให้กับเทศบาลไว้ถ้ายังมีคน ที่ใช้บริการอยู่มียังมีคนเดินอยู่และยังพ่อค้าแม่ค้าขายของได้อยู่เราก็จะจัดไปเรื่อยๆครับ ส่วนนักท่องเที่ยวที่จะมานิยมเดินซื้อของก็ในช่วงตอนเย็นนะครับซึ่งเดินมาจากที่พักใกล้ๆบริเวณนั้นเพราะเส้นถนนท่าแพนี่ก็เป็นเส้นทางไปสู่ ไนท์บาซ่านะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมกันนะครับซึ่งก็มีโรงแรมหลายแห่งที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ซึ่งนักท่องเที่ยวก็เดินออกมาพักผ่อนแล้วก็เดินบนถนนคนเดินของเราครับถ้าจากกรุงเทพมานักท่องเที่ยวก็คงมาได้หลายทางนะครับอย่างเช่นทาง รถไฟทางรถทัวร์รวมทั้งทางเครื่องบินนะครับครับ ได้หลายทางครับเขาก็มาถนนคนเดินวาทิตนะครับที่ประตูท่าแพนะครับก็คงมาถึงเลยพอถึงประตูท่าแพปุ๊บก็จะเห็นเลยนะครับว่าเส้นถนนคนเดินมันจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับจนถึงสี่แยกอุปคุตหรือเกือบจะถึงสะพานนวรัตน์ครับ ซึ่งเส้นทางนี้ก็ คนส่วนใหญ่รู้จักครับ
และนั่นนะคะก็คือบรรยากาศภายในงานค่ะถนนคนเดินที่ท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงสินค้าของท้องถิ่นด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถมาเที่ยวชมงานได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะสำหรับช่วงกินเที่ยวทั่วไทยกับนัทวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ